วาลาบี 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 ว่างว่าง วาลาบี ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร แต่งตัวก็เชยนักหนา ดูหน้าดูตาก็มีแต่โคลง ต่อให้ตะโกนเธอก็ไม่มาหา เธอขี่รถเก๋งร้องเพลงฝรั่ง ฉันจนทนนั่งแลนั่งขายยา เจ้าถิ่นถิ่นทางห่างเห ไปทุ่มใจเทซิเนรามา ลืมคนบ้านนาลืมหนังตะลุง วาลาบี คงนึกว่าตัวเธอเด่น เลยเห็นฉันเป็นคนโง่ ไปควงจิโก้แล้วลืมลูกทุ่ง วาลาบี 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 ママ行くよ。バイバイ。バイバイ。ไปควงจิโก้แล้วลืมลูกทุ่ง วันไหนถ้าลืมกินยา น้ำตาจะฟุ้ง สาวลูกทุ่งยอดหยิ่งเกินไป ไปเด่นไปดังก็ช่างของเธอ หรือเป็นด็อกเตอร์ก็ไม่สนใจ หมดสิ้นความสาวเก่าลง เอ้า เริ่มแดงแล้วนะคะ นี่ เริ่มแดงแล้ว อะไรนะ วาลาบี วาลาบี ว่างว่าง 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 ว่าง ว่างว่าง ว่าง ว่างว่าง